สวยมาก น้องลลิณ ลูกสาวของเนยโชติกา นอนตาแป๋วใส่ชุดฟรุ้งฟริ้งมากค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากๆ สำหรับครอบครัวของนางร้ายหน้าสวย สาวเนยโชติกา ที่เพิ่งจะคลอดลูกสาวคนที่สองไปเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาค่ะ โดยให้ชื่อว่าน้องลลิณที่แปลว่าพระจันทร์นั่นเอง ซึ่งในอินสตาแกรมของคุณแม่เนยนั้นมักจะโพสต์ภาพอวดความน่ารักของลูกๆและครอบครัวอยู่บ่อยๆ และเรียกยอดกดไลค์ได้อย่างถล่มทลายค่ะ ล่าสุดนี้คุณแม่เนยได้โพสต์คลิปของน้องลลิณที่แต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดเต็ม ทั้งเสื้อผ้าแถมยังมีเครื่องประดับบนหัวเป็นมงกุฎอีกด้วย ซึ่งทั้งชุดนั้นแม่เนยเลือกโทนสีชมพู น่ารักฟุ้งฟิ้งสุดๆ โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า คุณแม่แกล้งค่ะ แฮชแท็กถ่ายไปวันละชุดเนอะลูก พร้อมกับติดแฮชแท็กอีกว่า ยี่สิบสอง day ช่างเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ